อง เราจะเริ่มบทที่ สอง กันนะครับ ในหัวข้อข้อมูลและคณิตศาสตร์ในคอมพิวเตอร์นะจากที่ผมเกริ่นไปในบทที่ หนึ่ง ว่าบทที่ สอง จะเป็นพื้นฐานให้เราเข้าใจนะครับการทำงานของคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะโดยที่บทที่ สอง นี้จะมีโครงสร้างคร่าวๆดังนี้นะครับ เราจะทำความเข้าใจตัวแปรชนิดต่างๆในภาษา C หรือภาษา C plus plus นะ โดยที่ตัวแปรชนิดต่างๆนี้ก็ได้แก่เลขจำนวนเต็มฐาน สอง แล้วก็เลขทศนิยมฐาน สอง ชนิดจุดลอยตัวมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ และตัวแปรพื้นฐานอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแปรชนิดตัวอักษรนะครับ โดยที่กว่าเราจะทำความเข้าใจ ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ ได้เนี่ย เราก็จะต้องทำความเข้าใจหัวข้อต่างๆเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับนะเพื่อที่ว่าการทำความเข้าใจจะได้ไม่ก้าวกระโดดจนมากเกินไปนะครับ เนื้อหาจะได้ไม่ก้าวกระโดดจนมากเกินไป โอเคนะครับ